เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ผมขอส่งความสุข ความรักและความปรารถนาดีไปยังคณะผู้บริหาร เพื่อนครู ข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษาทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งลูกจ้างของกระทรวงศึกษาธิการ และก็ที่สำคัญลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในช่วงดำเนินงานที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ตระหนักและให้ความสำคัญในการพัฒนาทางด้านการศึกษาและร่วมมือกันนะครับ พัฒนาส่งเสริมขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของกระทรวงศึกษาที่ดีมาโดยตลอด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นทำงานเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดีมีความสุข ภายใต้การทำงานจับมือไว้และไปด้วยกัน ร่วมกันผลักดันนโยบายการศึกษาแนวความคิดเพื่อการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ผมมีความตั้งใจในการทำงานพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อน และก็ยกคุณภาพการศึกษาไปพร้อมกับทุกท่าน เพื่อให้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาลประสบความสำเร็จ ขอส่งกำลังใจให้ผู้บริหาร คุณครู ข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยินดีที่จะสนับสนุนร่วมดำเนินงานของทุกท่านในทุกโอกาส ท้ายนี้เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ปกปักรักษาทุกท่านและครอบครัว ให้มีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยทั้งปวง มีกำลังกายกำลังใจและพลังสร้างสรรค์คุณประโยชน์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการศึกษาต่อไป